สวัสดีครับท่านผู้ชม รับชมบรรยากาศนี้หน่อยครับพี่น้อง จับฉลากชี้ชะตาเซียนแห่ครับพี่น้องบ่อนี้บัตรละ 2,200 บาทครับผม เซียนแห่มาจากต่างจังหวัดต่างอำเภอ หลากหลายมากมายเหลือเกินครับผม บรรดาเซียนมืออาชีพทั้งนั้น สายแข็ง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  2,200 นะพี่น้องเลย <laughs> บัตรหนึ่ง แหกกีตามากันแต่เช้าเลย บางเซียนก็มานอนที่นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวฟังบรรยากาศผู้จัดหน่อยครับ รถหลวงพระโรด
แกไปถึงโรงเรียนนู่นน่ะ
ตอนนี้เราก็จะรอ อีกสักนิดหนึ่งฮะนั่นคือเซียนเบนซ์ฮะท่านเดินทางมาจากอำเภอบนจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง เบื้องหน้าของเราก็ จับฉลากก่อนครับ นั่น
ไปเลยเบ็ดมาละ
เบนซ์มาแล้วเหรอเบนซ์ขออนุญาต โฟกัสมาด้านนี้หน่อยมาแล้วครับเซียนเบนซ์นู้นครับจอดอยู่ด้านหลัง นั่นนะฮะรถจอดอยู่ปึ๊บนั่นแหละครับพี่น้องรถเซียนเบนซ์ ใช้มาสด้า มาแล้วครับเซียนเบนซ์ อำเภอพลรออยู่ท่านคนเดียวนี่แหละเขาบ่นแล้วบ่นอีก <laughs> มาเร็วมาเร็วเซียนเบนซ์เอ้ย รถเซียนเบนซ์รถเซียนเบนซ์กระท่าเยอะๆเดี๋ยวตัด หาที่จัดหาที่จอดก่อนครับพี่น้องครับผม นั่นเลยนั่นคือท่านนบหนองบัวลายครับผม ชีโบชิเบให้จอดไป
เอาไอ้นั่นน่ะ
มา เข้าสู่บรรยากาศการจับฉลากครับพี่น้องครับผม การจับฉลากมีความหมายนะฮะเกี่ยวกับชี้ชะตาเสน่ห์มากครับพี่น้องครับผม
เดี๋ยวผมแก้ให้ครับ
แกอยากได้ตรงนี้แน่แกอยากได้ตรงนี้
แถวเบอร์แรกนี่นะถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรครับเบอร์แรก
ขอย่านบ่ได้ปลานะ
ย่าไม่ได้ป่า
เพราะว่าแกเขาลงทางนี้ย่านบ่ได้ปลา
ได้ครับเดี๋ยวผมมีแจ้งฉลากคือมันจะเป็นแถวหนึ่งอยู่นี่นะครับเริ่มเบอร์หนึ่งจากนี่ไป แถวสองอยู่กลางเบอร์หนึ่งไป
1 2 3
แถวแรก16แถวสอง17แถวสาม18ครับ
ชีโบชีเบนั่นคือช่างอากนะครับ จัดบ่อปลาได้รับความนิยม กันพอสมควรนะฮะ
ได้แล้ว
เบอร์โทรของท่านนะครับ ใครสนใจนะฮะ ติดต่อท่านได้เลยนะครับเกี่ยวกับ
ชื่ออะไรนะพี่ชาติ
ใครมีบ่อปลาให้ท่านจะจัดให้นะครับพี่น้องครับผม ราคาให้ราคาสูงเบอร์โทรของท่านนะครับ 0933163327 นะครับ Facebook นั่นคือ ช่างอาก
เป็ดจับก้อนมูลมาทีหลังอ่ะนะ
ล่า ปลากระเดิด เดือด ลองติดต่อท่านดูนะครับเผื่อมี
ได้อันนี้
ใครมีบ่อปลาครับผมอยากจะให้ท่านจัดให้นะครับผม
ไหนโอนให้ฉันที่เอาเงินสดให้
โอนสดให้ได้ใช่ไหมคือว่าจะเป็นเงินสดมัดใช่ไหม
จ้า
เจ้าเมื่อกี้เด้เจ้าเมื่อกี้ก็โอนแล้ว อภิชาติโอนอีกคนนึงเมื่อกี้นี่ โอนเมื่อกี้นี่แหละ
โอนเท่าไหร่
เริ่มไปเรื่อยๆครับเริ่มไปเรื่อยๆ
โอนมาสักบาท
ทั้งหมดจะมี51เซียนครับพี่น้อง
เอาเดี๋ยวได้จับแค่นั้นก่อนฉลากที่นี่เอาตามรายชื่อเลยครับ
ลองคูณดูนะครับ 2,200 บาท51เซียน
มานะครับเดี๋ยวผมบอกกติกาก่อน กติกาก็คือ วันคนเดียวห้ามช่วยครับทุกกรณีไม่มีการช่วย ติดหลายขนาดไหนก็ต้องปลดให้หมดก่อนค่อยหวาน โดยเฉพาะคนที่มีเรือครับ ผมไม่ได้ว่าใส่ร้ายคือคนข้างๆดูกันไหนด้วยเรียกบอกผมเลยนะผมจะบอกคนไหนที่ไม่ปลดฝาระวาน หวานพื้นเดียวปลดฝาก่อน
หวานผืนเดียวปลดคนเดียวห้ามช่วยกัน
แล้วกรณีประกันฝานะครับ ใครได้40โลขึ้นไปแต่ไม่ถึง50โลผมจะช่วยค่าน้ำมัน200แต่ถ้าได้30โล ไม่ถึง40โลผมช่วย500แต่ถ้าได้ต่ำกว่า30โลลงมาผมช่วย700อันนี้คือการประกันฝา แต่ว่าต้องชั่งหลังจาก4โมงเท่านั้นเพราะว่าบางคนไปหว่านแค่3โมงแล้วหยุดหว่านแบบนี้ไม่ได้ครับ มันมีเคยแล้ว ต้องชั่งหลังจาก4โมง แล้วที่นี่ถ้าชั่งแล้วปุ๊บไม่มีสิทธิ์หว่านครับคือต้องขึ้นเลยชั่งประกันฝาได้เงินประกันเราต้องขึ้นกลับบ้าน
ตำรวจกันตัว
คือผมอันนี้มันบัตรราคาแพงครับเห็นใจผมหน่อยเพราะว่าผมจะประกันเป๊ะๆเลยคือเอากระชังออกเทใส่กระมังชั่งเลยครับ ได้เท่าไรคือเท่านั้น แล้ว วานใส่กี่กระชังให้เอามาชั่งให้หมดไม่ใช่เอากระชังนึงไปไว้บ่อนึงนะครับมันมีแล้ว
รอบที่แล้วน่ะวันได้ปลาบึกแต่ไม่เอาปลาบึกขึ้นมาชั่ง
ใช่ครับแต่ว่าอันนั้นอนุโลมไปบัตรมันไม่แพงมากแต่อันนี้บัตรมันแพงเห็นใจผมหน่อยว่าถ้าผมประกันมาทุกคนนี่ผมขาดทุน เพราะว่าตอนนี้มันลดไป3แพง6,000กว่าแล้วครับ ผมมาขายเอากรรมการบานไงเป็นกำไรเอา โอเคครับกติกาตามนี้งั้น
กติกาตามที่ผู้จัดแจ้งนะครับพี่น้อง เงื่อนไข
ครับลุกสองแพ
เป็นบันไดเลย การรับประกันให้เซียนแหมีความมั่นใจก่อนที่เราจะหว่าน
ลุกสองแพ
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะฮะผู้จัดท่านนี้นะฮะก็ ผมคิดว่านะครับ มาดีครับมาดีในส่วนของให้ กติกาเซียนแหที่ชัดเจนนะฮะ ก่อนที่ท่านจะได้ซื้อบัตร ลงไปโดยเฉพาะบัตรนี้แพงมากครับพี่น้อง 2,200 บาทครับผม ดำเนินการต่อไปนั่นคือการจับฉลากครับผมจับไปล่าสุดเมื่อกี้คือพ่อเฒ่าบ้าน คำน้อยครับผม ตามไป นั่นคือนะฮะภรรยาของเซียนปองแปง บ้านหนองว่านะครับผมตำบลชีรองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม
พันไร่
จับด้วยชิดพระไร่ครับชิดพระไร่ท่านเดินทาง มาจากโคราชครับผม จะเป็นบ้านอะไรทับยวนประมาณนี้ครับผมทางแก้งสนามนาง
ผมกินมัดจำนะครับเพราะว่า
อ้าว ช่างอาเดินทางมาจากหนองบัวแดงครับผมเสื้อเขียวนะฮะชัยภูมิครับผม
ไหน ก็มา มือใด อันบ่อนั่นน้องบ่ได้มา บัดนี้บ่อนี่เขาลากมาเขาว่าบ่มีหมู่
บุ๋มค้อนให้มัน300ใช่ไหมเพราะว่ามันโอนมา500
ไปกันเรื่อยๆนะฮะบรรยากาศช่วง จับฉลากชี้ชะตาเซียนแห
มีอยู่ครับอยู่พุ่นแหละครับเอาเดียว
ทีมงานมือครับ
อยู่พุ่นมี7 เส้นพื้นหนึ่งเห็นไหม ครับโมโน โมแมนขันไปเอาขันบอกผมเดี๋ยวโรงพยาบาลเลย
ส่วนใหญ่การจ่ายเน้นเงินสดนะฮะ 2,200 บาท
รถผมจอดอยู่พุ่นน่ะ
ว่าคือต่อไก่แท้
อู้คนบอกทั้งอาบอกไปพุ่นเนาะ จับฉลากไปทางนี้บัดนี้
จิมมี่ครับของแท้ ลูกหนักไปไหน หาบครับสายหาบ นำ อะไรอยู่ทางไหนไปทางไหนบ้าง
อนุญาตเปลี่ยนมุมให้คักกว่านี้กันหน่อยครับพี่น้องครับผม กระโดด ชวบจากหลังรถไปก่อน ที่มุมนั้นหน่อยดิ
แถวสาม
ปึ๊บ
แถวที่ห้า
ปึ๊บ
โอนยัง
ยังอยู่นะฮะยังอยู่ฮะขอเวลากล้องเดินทางครับ
ทีไรเดี๋ยวเงินสดออกใช่ไหม
เพื่อทิ่มแทงให้สะใจหน่อย สวบนั่นแหละมาได้มองดีคักอีดีเนาะบ้านเนี่ย
จุ่มละเหวครับสองเพ
นี่เลย มาเลย เต็มเต็มมาก
กินน้อยทาราครับ
การจับฉลากไม่มีล็อกเบอร์ครับพี่น้องไปเรื่อยเลย
16 16 16 17 18 1 ถึง 16เบอร์1แถว1 7ไอ้กูถอน กล้าครับ
กล้าเปิด ไปใช้ไปพ่อจะเนาะ โอ้ ถือมาหลายเดี๋ยวมันนี่ไหม
ถ้าใครได้ฉลากแล้วไม่พอใจมาเปลี่ยนกรรมการได้นะครับกรรมการมีอยู่4 คน
โอนมาจำมา1,000ต้องทอน
คือไม่ได้ โอนมา1,000หรือเปล่าวะผมคือเขียน200
เงินสลิปนะครับ
ผมไม่ได้อัดที่ไม่ได้ดู
เข้าสู่บรรยากาศนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับพี่น้อง
1,000ไหม1,000ก็1,000 1,000ก็ทอน800
โอ้แม่นโอเคครับ
สินเบนมาสายให้ปรับเท่าไหร่ครับ
จับเท่าที่ผมเอง
คืนพี่โอนมา1,200จำได้ไหม
ไม่คิด
ผมโอนมา2,500ผม300ครับ
พอตื่นขึ้นมาเห็นเดียวเลย
โอ้โอนเพลงบอล
จับจัง
ยัง
มดนี่ไม่ค่อยดูใครมานะค่อยดูเป็นคนเดียว
มีการโอนมัดจำนะฮะต้องติ๊กกันก่อนนะครับผม
ตะเกียบตะเกียบ
เตรียมคืนไปเลย700
ตะเกียบครับ
ภรรยาจ่ายแทนครับพี่น้อง
ที่แรกว่าไม่มัดจำได้ไหมไม่ให้
พี่เจครับ
เจเซนเจเจเจตรินครับเจเจตริน ท่านเลิกร้องเพลงแล้วครับเจเจตรินเมื่อวานแห่แล้วครับ
เปลี่ยนกรรมการได้นะครับใครคนไหนไม่พอใจเบอร์
เจเจตรินเบอร์เลย
ต้อมพี่ไม้ครับ
เอาไป3 อันยังไม่รู้
รถเจอเลย
ยอดชายครับยอดชาย
ยอดชายโอ้โห
โอ้9 เซนก็มีเอ็น
ยอดชายยอดชายนะฮะ หน้าตารูปรอกันทีเดียวครับผมยอดชาย
ล็อกข้อครับ
ปูแปรครับปูแปร
ปู่แปร อ๋อปู่แปรวันนี้ให้ลูกชายเมื่อวานแทนครับท่านเดินทางมาจากจังหวัด โคราชนะฮะอำเภอปักธงชัย
เดี๋ยวไม่พอหรือไม่พาย
เบิร์ด ขอไปแบงค์วงแคทแบงค์วงแคท
โอนแล้ว1,000
อยู่บ้านค่ายชัยภูมิโอนแล้ว
800ว่ะ
วิรุธครับวิรุธ
แบ่งกันจะครึ่งมาได้ไม่พายนะ
<laughs> ไม่พายใหญ่เนาะเป็นแบงค์เลย
พ่อน้องปินครับ
อย่าไปวางพลาดประตูมันนะ
เนี่ยบัดเหนือ
ฟังเนี่ย จับไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกรรมการ
มากก็อยู่ฟังกันละ
ลองเปิดดูก่อนครับเปิดดูเลยถ้าเป็นแถวหนึ่งหรือเบอร์นั้น
โดยตรงเลย
อันนี้มันเอ็น40
โอเคแถวหนึ่งฟังครับไล่ไปเลยนับ สมรัก ด่านดอน
สมรักด่านดอน
ผม10 เซนเรียน50
สมรักสมรัก
ยาวปากช่องครับ
ยาวปากช่อง เอา
ยังมาถึงนี่
พี่ยาวพี่ยาว
หลังครับข้างหลัง
พี่ยาวพี่ยาวเสื้อม่วงนี่เอง
เป้จักรลาดครับ
เอามาแล้วก็นี่
เป้จักรลาด
ตัวผู้ไหน
ช่วยจำหน่อยครับช่วยจำหน่อย
เห็น
จะได้ภาคถูกพี่น้องเลย ตอนทิ่มตอนแทง
ผมไล่ตามคนอื่นมาจับ
ลงลงลง
คุณการครับ
แถว3เบอร์18สุดท้ายแล้ว
เปลี่ยนก็ได้ทำให้พอใจ
เด็กนางรองแต่ฟัง
สนุกครับ
ฟังทางนี้
ท่านมหานพหนองบัวลายครับพี่น้องครับผม
แถวหนึ่งเบอร์
วันนี้ท่านหวานฮะไม่จัดไม่จัด
ไม่ไพ่ไม่อะไร
ปกติท่านก็มือหนึ่งในการจัดบ่อเหมือนกันครับพี่น้องครับผม
จะออกแรงด่าก่อนตกใจ
วันนี้ท่าน มาจาก
บอยพี่ไม้ครับ
หนองบัวลายจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้อง เดินทางจากตรงนั้นมาตรงนี้ก็โอ้โหไปกลับก็100 กิโลครับผม
ศิวกรครับ
ศิวกรชื่อเพราะจังเลย
เขียนไหมล่ะมันจะอยู่ฟังมาจัง ฟังว่าดีมันต้องไป อยากหางกินนี่แพง
พี่ตอดครับ เอากับเขาโอนมาจับ พี่ลงครับพี่ลง
นรงค์กลีบกลางครับนรงค์กลีบกลาง
เรียกเอาเลยเปลี่ยนกันเรียกเอา
มวยแทนมวยแทน
ท่านนี้ก็หนึ่งในผู้จัดเหมือนกันฮะอยู่ทางเขตนครราชสีมาครับผม
เปิดเอาเลยเลือกเอาเลย ใช่พูด
เอานี่เปลี่ยนเอา
นรงค์กลีบคลางนะกลีบกลางกลีบกลางกลีบข้างไม่เอา ท่านชอบกลีบกลาง น่าจะประมาณนี้ครับพี่น้องครับผม51เซียนนะผมขออนุญาต เลื่อนมาทางซ้ายนะฮะ จะย้อนแสงสักนิดหนึ่งนะไม่หลีกเลี่ยงขออภัยฮะหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับผม ปึ๊บกระโดดลงจากรถมา ทิ่มแทงต่อฝั่งด้านนี้ ปึ๊บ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 นั่นเดี๋ยว ตามบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผม เส้นแหก็ แพนี่ส่วนแพนี่รู้สึกก่อนหน้านี้เขาก็จะ วางไปเรียบร้อยครับพี่น้องแล้วก็เตรียมตัวเคลื่อนลงไป นะครับ บรรยากาศนะฮะเหมือนทุกบ่อนะครับหลังจากที่จับฉลากนะครับบรรดาเซียนก็ นำแพลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านนู้นนะฮะด้านทิศตะวันออกนะฮะช่วงนั้นนะเป็นมุมโฟกัสที่ดีที่สุดครับผม ไปกันเรื่อยนะครับ โอ้โหปลาอะไรเนี่ยบ้อนใหญ่เลยนะ บ่อนี้เดือดแน่นอนครับพี่น้อง เอาเส้นกามเส้นกามสวัสดีครับเส้นกามครับผม วันนี้เส้นกามจะเอากิโลครับ
80 โลขึ้นครับ
80 โลขึ้นครับ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จครับผม แล้ววันนี้ใครไปจับฉลากให้เส้นกาม
ผมจับเองครับผม
เอาคือไม่เห็นเลย
เอาผมจับคนที่16
16 <laughs> โปรดเยี่ยมเซียนแหก่อนที่จะทิ่มแทง สวัสดีครับผมมันมานะครับ ชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้อีกทีเลย
ทารา
ฮะ
ทารา
ทาราโอเคครับผมเซียนทารา จะได้โฟกัสถูกครับพี่น้องทิ่มแทงถูกครับผม สวัสดีครับเซียนพลครับผมทีมงานท่านมาสองคนใช่ไหม เซียนนี่ชื่ออะไรนะเนี่ย
อันนี้ตาบู
ตาบูเนี่ยโอเคตาบู นั่นคือเซนตอนเซนตอนมัน ชิดพันไล่มัน ขอไปครับท่านชื่ออะไรฮะขอรู้จักชื่อหน่อย
ช่างโนนี่ครับ
ช่างโนนี่ โอเคช่างโนนี่มันหมานครับผมอ้าวเจเจลินครับผมเลิกร้องเพลงแล้วเนี่ย
ค่ายเก้งค่ายเก้ง
ค่ายเจ๊ง <laughs> ท่านเจเจลินครับผมตอนนี้ท่านหุ่นดีเก่าครับผมแต่ก่อนผอมมาตอนนี้เอาอ้วนกันก่อน
เจ้าเวอร์ไหน เจ้าเวอร์ไหน
ทักทายเสียนปองแปงหน่อยเสียนปองแปงโอ้ ฉายาใหม่ของท่านวันนี้เจ้าเงาะเหรอ <laughs> วันนี้เราจะพากเป็นเงาะป่าแล้วกันนะครับผม จากปองแปงเป็นเงาะป่าวันนี้ พ่อยิงหมายัง
ยังเลย
ยังเลย
ไปทางไหนหายไปแล้ว
<laughs> เอาละเราเริ่มจะเข้ามาสู่ มุมด้านทิศตะวันออกแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับสนาหนองโบแดงครับผมไหนก็ทีมงานใหม่คนไหน
อยู่ แถวนี้คนที่3ครับ
อ๋อครับผมแพ้ท่านอยู่ที่ไหนครับ
ผมอยู่ตรงนี้
วันนี้ท่านจะเอากิโลครับวันนี้
วันนี้ต้อง100 บวกครับ
เส้นกำเอา80 โลท่านบอกเอา100 บวกเลย
ผมต้องได้มากกรรมครับ
เอาเรามาดูกันครับพี่น้อง พ่อเท้าพ่อเท้าสวัสดีครับ พ่อเท้าจะเอากิโลวันนี้ พ่อเท้าหวังกิโล10 โล <laughs> คือหวังน้อยดิ <laughs> เขาหวัง80หวัง100 กว่าเอา10 โลวะเดี๋ยว มันจะพอค่าบัตรนี่พ่อเอ้ยพอเอา10 โลขึ้นมาเลยไม่ต้องหวานหรอก <laughs> โอ้ยเอา10 โลไม่ต้องหวานหรอกพ่อเอ้ย บ่หวานไม่ได้ครับพี่น้องจ่ายตังค์เรียบร้อยนั่นคือ 2,200 บาทครับผม โฟกัสเส้นน้ำหน่อยเส้นน้ำ เส้นน้ำเส้นน้ำเอากิโลมาเนี่ย เส้นน้ำเอากิโลครับ50 โล5 โล <laughs> โอ้ทำไมเอาน้อยกว่าแค่5 โลเนี่ย พ่อเฒ่าบอกเอา10 โลอ่ะ <laughs> เส้นจิตครับเส้นจิตทักทายเส้นจิตหน่อยเส้นจิตเอากิโล3 โล <laughs> โอ้ยถล่มตัวกันหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับมุมที่ผมตั้งใจจะโฟกัสและทิ่มแทงเซียนแหครับพี่น้องนั่นคือมุมทางทิศตะวันออกนะครับบ่อนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ผมตั้งใจนะฮะจะถ่ายทำทิ่มแทง รอบบ่อเลยครับพี่น้องเอาแบบรู้ๆกันเลยว่าแต่ละแพแต่ละแพเนี่ยเราจะมีปลาอยู่ในกระชังท่านกี่โลครับพี่น้อง แม่สะใจเดือดเดือดกันน่าดูเลย ถามเส้นยาวเส้นยาวครับเส้นยาววันนี้ท่านยาวกี่โลครับเส้นยาว50เท่านั้นเหรอ <laughs> หวังเยอะที่สุดนะครับนั่นคือเส้นอานะครับ100 บวกวันนี้ <laughs> เอาหลายเอาหลายต้องตามกันดีครับพี่น้องว่าใครนะ จะมีทีเด็ดขนาดไหนสายแข็งขนาดนี้ครับพี่น้องบัตรละ 2,200 บาท ต้องเตรียมกันเลยครับพี่น้องเตรียมดูเตรียมลากเตรียมลุ้นกัน เราจะพบกันอีกนะครับต่อจากคลิปนี้นั่นคือช่วงทิ่มแทงครับพี่น้อง บ๊ายบายคลิปนี้ก่อนครับพี่น้อง ปั้ม